สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวชุมชนนะคะ ย่านกุฎีจีนกันนั่นเองนะคะ ที่อยู่ใกล้กับวัดกัลยาณมิตรนั่นเอง และสถานที่ที่เราอยู่วันนี้นะคะ ก็คือวัดกัลยาณมิตรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดกัลยาณ์นั่นเอง ตอนนี้ก็คือจะบอกว่า โบสถ์ก็คือกำลังปรับปรุงอยู่นะคะ ก็คือเราเข้าไปข้างในโบสถ์ไม่ได้ แต่ว่าก็สามารถเข้าไปสักการะข้างในได้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก็หลังจากที่เรานะคะได้จุดธูปจุดเทียนนะคะใน ข้างนอกแล้วนะคะ เพราะว่าในโบสถ์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะจุดธูปหรือว่าเทียนได้นะคะแล้วก็ตัวโบสถ์เนี่ย ตอนนี้ค่ะก็มีการบูรณะโบสถ์นั่นเองนะคะแต่ว่าเราสามารถที่เข้าไปชม ในโบสถ์ได้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมในโบสถ์กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงคะไปดูกันเลย ก็ก่อนที่เราจะเข้าโบสถ์นะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะเข้าโบสถ์นะคะ ก็คือเราก็ต้องถอดรองเท้านะคะทุกคน ก็ เป็นโบสถ์ที่จะแบบว่าสวยงามมากข้างใน นะคะทุกคน ข้างในก็คือบรรยากาศก็คือแบบว่า มีลวดลายที่สวยงามนะคะ แล้วก็ข้างหลังเรานี้นะคะทุกคน ข้างหลังนี้ก็สามารถที่จะเสี่ยงเซียมซีกันได้นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเสี่ยงเซียมซีกันดีกว่าค่ะ ก็อันที่เราเสี่ยงเซียมซีนะคะเป็นของวันอาทิตย์นั่นเองก็คือเรานะคะเกิดวันอาทิตย์นั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็เซียมซีที่เราได้นะคะก็คือเลข8นั่นเองนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าดวงของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอนะคะทุกคนฉะนั้นแล้ว ก็ เก็บใบไว้ที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนนะคะไปเจาะลึก ย่านชุมชนกุฎีจีนนั่นเองนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะทุกคนไปดูกันเลย ก็ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากวัดกัลยากันแล้วนะคะทุกคนเราก็จะพาทุกคนเนี่ย ไป ชุมชนนะคะกุฎีจีนนั่นเองนะคะทุกคนแต่ก่อนที่เราจะไปชุมชนเนี่ยเราก็จะพาทุกคนนะคะไปเดิน ชม ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศของวัดนะทุกคนที่แบบ แต่ว่าทุกคนควรมาช่วงเช้าไม่ก็ช่วงเย็นไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามาตอนช่วงแบบบ่ายโมงบ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแดดก็คือร้อนมาก ร้อนแบบ ตะโกนนะทุกคนเอาจริง คือร้อนมากๆนะคะ เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูที่ชุมชนกันดีกว่าค่ะ ไปเลย แต่จะบอกว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นทุกคนคือ ลมก็คือเย็นมากแบบ แต่ก็คืออาจจะมีแดดนะทุกคน แบบว่าบรรยากาศก็คือแบบมันดีมากทุกคนข้างนอกคือ วิวคือแบบว่าแม่น้ำเจ้าพระยาลมเย็นนะ บอกเลยว่าอากาศคือเย็นมากสำหรับ คนที่อยากจะมาเดินเที่ยวอย่างเรานะคะ ทุกคน เรานะคะก็เดินกันมาเจอศาลเจ้าแม่กวนอิมนั่นเองนะคะ หรือว่าศาลเจ้า เกียนอันกงนั่นเองนะคะ ทุกคนเรา ก็คืออันนี้นะคะก็จะเป็นศาลเจ้า ค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูศาลเจ้าข้างใน ก็ทุกคนก็คือเราเข้ามาในศาลเจ้ากันแล้วนะคะ แต่ว่า จะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะอัดคลิปหรือว่าถ่ายรูปในศาลเจ้าได้นั่นเองนะคะ ก็ สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาก็ มาได้นะคะ ทุกคนสามารถมาสักการะได้นะคะ แต่ว่าห้ามถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนั่นเองนะคะ ก็สามารถมากันได้นะคะ ที่ศาลเจ้าเจ้าแม่กวนอิมนะคะ หรือว่าเกียนอันกงนั่นเองค่ะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็เดินกันมาถึงที่วัดซานตาครูแล้วนะคะ ทุกคนก็อันนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะคะ ทุกคนที่มันเป็นโบสถ์ศาสนาคริสต์นะคะ ทุกคน ก็คือเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูใน โบสถ์แต่ ทุกคนคะ เขาไม่ได้เปิดวันนี้ค่ะ แล้ววันนี้ก็คือวันศุกร์แบบสุขใจทุกคน คือเขาเปิดในเขาจะเปิดทุกวันอาทิตย์นะคะ ช่วงเวลา6 โมงเย็นนะทุกคนคือเรามาวันนี้ก็คือเศร้าใจมากนะทุกคนเดี๋ยวจริงๆ คือเศร้าใจแล้วอะ แต่ว่าเราจะพาทุกคนนะคะ ไปจุดแลนด์มาร์ค ที่อีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนที่อยู่ในบริเวณย่านชุมชนนั่นเองนะคะ ก็คือ นั่นแหละค่ะทุกคนสะพานพุทธเห็นไหมไม่รู้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินสะพานพุทธกันนั่นเองค่ะ ไปเลยค่ะทุกคนไปเลย
เพราะว่าไม่งั้นกูต้องเดินกลับไปกลับมาอีกนะ
ทุกคน <laughs> สภาพการเดินมันขายขำตัวเองมาก ก็ทุกคนคะก็คือเราก็เดินมาจากวัดสันตะครุก็คือแบบเราเดินเลียบ แม่น้ำเจ้าพระยามานะคะ ทุกคนเราก็ตอนนี้คือข้างหลังเราทุกคนคือเป็นสะพานพุทธนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป ดูกันเลย นี่ค่ะทุกคนหลังจากเราเดินขึ้นบันไดมาก็คือเหนื่อยมากนะทุกคนคือแบบ จะบอกว่าตอนนี้คือบรรยากาศคือดีมากคือแบบ ไม่ร้อนเหมือนตอนก่อนหน้านะทุกคนที่เราเดินจาก ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ บรรยากาศก็คือดีมากๆนะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สะพานพุทธแล้วนะทุกคนเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยต้องมาถ่ายรูปกันเองนะคะ เป็นจุดแบบไคลแม็กซ์นะทุกคนที่แบบว่าทุกคนเนี่ยต้องมาถ่ายรูปกันที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ ที่สามารถถ่ายรูปสวยไม่แพ้สะพานพุทธเลยนะคะ ก็จะเป็น ลอยฟ้านั่นเองนะคะ ทุกคนที่อยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสวนลอยฟ้านั่นเอง ก็เป็นวิวแบบ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนคือมันสวยมากแล้วคือแบบมองลงไปนะทุกคนก็จะมีเรือมีอะไรอย่างนี้นะก็จะมีคนนะคะ ซื้อแบบว่าดอกไม้อะไรอย่างนี้นะแบบซื้อดอกไม้แบบมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ ทุกคนก็คือแบบ บรรยากาศดีมากแบบสุดๆทุกคน ค่ะทุกคนก็คือ เรานะคะก็จะไปปากคลองตลาดกันนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นแหล่งรวมดอกไม้ นานาชนิดนะคะ นานาพันธุ์ที่ ทุกคนแบบว่าชื่นชอบแบบดอกไม้แบบเยอะมากเป็น ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ3ของโลกนะคะ ก็เราสามารถที่จะไป เลือกซื้อดอกไม้กันได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปปากคลองตลาดกันนั่นเองนะคะ เราก็นี่ค่ะทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ย่านปากคลองตลาดแล้วนะคะ ก็คือเป็นแบบว่าย่านแหล่งรวมแบบว่าดอกไม้นะคะ ทุกคนก็คือจะมีโซนดอกไม้อยู่ฝั่งด้านนู้นด้วยนะคะ ก็คือแบบ มีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์แบบแปลกใหม่อะทุกคนที่แบบทุกคนยังแบบว่าไม่เคยเห็นแล้วคือมันสวยมากนะคะ ก็เป็น ดอกไม้นะคะ ที่แบบว่าสามารถไปถ่ายแบบว่าสะพานพุทธได้อะไรอย่างงี้ทุกคนก็คือสะพานพุทธที่เราเพิ่งเดินกันมานะคะ ก็ เป็นย่านดอกไม้ก็สำหรับใครนะคะ ที่อยากที่จะมาเที่ยวชุมชนกุฎีจีนนะคะ หรือว่า ย่านต่างๆนะคะ ในแถบชุมชนอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ สามารถมาตามกันได้นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากกันไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย